สลามมาเลกุม สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าจะพามาเข้าครัวนะคะ ต่อเนื่องกับคลิปเมื่อผัดข้าวนะคะ เพราะว่าวันนี้เด็กๆมาเยี่ยมที่บ้านนะคะ ก็เลยต้องมาทำกับข้าวเพิ่มเติมนะคะ เอ่อ อันนี้แม่ย่ากำลังจะผัด อ่า ผัดมาม่านะคะ ผัดมาม่าให้เด็กๆทานนะคะ แม่ย่าก็เอากระเทียมใส่ลงไปแล้วนะคะ พอกระเทียมหอมเราก็จะเอาผักลงนะคะ ก็มีพริก พริกหยวกนะคะ พริกหวานนะคะ พริกหวานสีเหลืองแม่ย่าสับเป็นเล็กๆ แล้วก็แครอทก็สับเป็นลูกเต๋า แต่พริกหวาน สีเขียวแม่ย่าทำเป็นอันใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดให้หอมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเยอะนะคะ มีมาม่านะคะ มีมาม่าเป็นถุงๆ อันนี้สำหรับผัดให้เด็กนะคะ เราจะผัด รสชาติแบบไม่ต้องเผ็ดเลย เรา เราก็จะ ใส่ นะคะ ใส่เครื่องปรุง ก็จะมี ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ แล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ย่าก็จะเอา ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ เราจะไม่ได้ใส่ ค่ะ ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปนะคะ ผัดให้หอมนะคะ ผัดให้หอม เพราะว่าพริกหวานในเวลาเราผัดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอดี ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเขาก็จะไป อ่าซาเฟิลกัน อ่าซาเฟิลภาษาอาหรับก็เป็น holiday ไปเดินทางนะคะ ลูกหลานๆเขาก็จะไป ทีนี้นะคะ ทีนี้เราก็เส้นใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ แม่ยาทำเยอะนะคะ ทำ ประมาณห้าหกถุงนะคะ เพราะเด็กหลายคนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็เราก็ไม่ต้อง มีไฟนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ผัดให้หอมนะคะ ไม่ต้องใส่อะไรลงไปนะคะ มันก็จะเป็นผัดผักอย่างนี้ ถ้าบางสูตรเขาก็จะใส่ไข่นะคะ แต่แม่ย่าเน้น เพราะว่าเด็กๆบาง ลูกหลานแม่ย่าเขาไม่ชอบนะคะ เขาชอบแบบ อ่า ธรรมชาติ มีผักมีอะไร เหมือนเด็กกันเนาะ เขาก็ชอบยังไงแล้วก็เออ นี่ค่ะ รูปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ย่าก็จะทำไข่เจียวนะคะ แล้วก็ตัดเป็น ชิ้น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 โรยหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ ทำง่ายค่ะลองไปทำดูค่ะ แต่บางสูตรเขาก็จะใส่กุนเชียงบางสูตรเขาก็จะใส่ฮอทดอกเนาะฮอทดอกนี่ไม่เน้นว่าเป็นไก่เป็นเนื้อนะคะใส่ได้หมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่เรา เดี๋ยวเราก็จะโรยผักชีต้นหอมนะคะนี่ ได้แล้วนะคะจะแม่ย่าจะเอา น้ำปรุงของเขาลงไปนะคะ นี่ค่ะเราก็จะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะ ทอด ไส้กรอกนะคะ จานละสองสองชิ้นนะคะเด็กจะชอบมากเลยนี่ค่ะแม่ย่าก็จะดัดแปลงอย่างนี้ค่ะ เพราะลูกหลานเยอะเนาะ มาเยี่ยมทีก็ต้องทำหลายๆอย่างคือครัวข้างบนนี่ก็คืออ่า อาหารจานเดียวนะคะข้างล่างก็เป็นพวกอาหารอาหรับิกเพราะว่าแม่แม่ แม่บ้านเขาทำตรงนั้นอยู่แล้วแต่ข้างบนนี่คือเราเปลี่ยนหน้าที่กันนะคะ นี่ค่ะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะลักษณะก็จะมาเป็นอย่างนี้เราก็จะพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมแม่ย่า กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ